เควินเคเลเฮอร์นะครับจะออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยไปอยู่กับเชลซีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมาก ในรายงานระบุว่านะครับวันนี้การย้ายทีมของเควินเคเลเฮอร์ชัดเจนในตอนจบฤดูกาลนะครับล่าสุด ทีมที่เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเควินเคเลเฮอร์ก็คือสโมสร นิวคาสเซิล สโมสรนิวคาสเซิลนะครับได้แสดงเจตนาอย่างจริงจังนะครับเพื่อขอเซ็นสัญญากับเควินเคเลเฮอร์เหมือนกับเชลซีเลย ผมอ้างอิงข้อมูลจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานว่า สโมสรเชลซีกับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับมีความประสงค์เดียวกันที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ยโฟกัสชัดเจนแล้วนะครับว่าโอกาสที่สโมสรนิวคาสเซิลจะได้ตัวนะครับเควินเคเลเฮอร์เนี่ยก็มีสูงมากๆทำไมต้องเติมคำว่ามากๆก็เพราะว่าตัวของนิกโป๊ปและก็มาร์ตินดูบราฟกา ถูกกำ